โสดแล้วแซ่บเวอร์ นางเอกรุ่นใหญ่ผอมสวยขึ้นมาก แทบลืมอายุจริงไปเลย ยืนยันว่าไม่เข็ดกับการมีความรักสำหรับนักแสดงชื่อดังที่มีดีกรีความสวยระดับนางสาวไทย สำหรับเอ้ ชุติมา นัยนา ที่เพิ่งโสดหมาดๆเลิกลากับหนุ่มรุ่นน้องปิดฉากรัก 6 ปี พร้อมขอ move on สวยๆ รักไม่ได้จำกัดเพศ เพียงแค่อยากเจอรักจริง รักจริงไม่เจ้าชู้ และต้องบอกเลยว่าพักหลังมานี้ เอ้ ชุติมาสวยขึ้น แซ่บขึ้นมากๆ จนไม่อยากจะเชื่อว่าปัจจุบันเข้าสู่วัย 55 ปีแล้ว สมกับฐานะนางสาวไทยปี 2530 จริงๆ โดยเฉพาะภาพล่าสุดที่ได้น้องฉัตรมาเนรมิตลุคใหม่ให้ดูสวยจึ้งกระชากวัย พร้อมแคปชั่นระบุว่า Good morning ค่ะ เมคอัพ ขอบคุณน้องฉัตรที่เปลี่ยนลุคให้พี่เอนะคะ ปลื้มมากค่ะ โอ้โห ทั้งสวยทั้งแซ่บขนาดนี้ โสดไม่นานแน่นอนจ้า